แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
แซ่บพาซ่าพี่ฝนผมมีอะไรจะฟ้อง
แซ่บพาซ่า หืม อะไร
สัปดาห์ที่แล้วมีคนไม่มารายการ
ก็พี่นี่ไงไม่สบาย
เอาเอาเหรอผมฟ้องถูกคนเหรอ
อืม
<laughs> อดเลยนะผมบอกเลยคราวที่แล้วเนี่ยผมกับแพมนี่ได้ชิมทุกอย่างอร่อยมาก
อืมอาอาทิตย์ที่แล้วอาจจะไม่สบายพลาดไปนิดหนึ่งแต่ว่าวันนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะเพราะว่านี่เลยเยอะแยะมากมายงานลิ้นติดโปรแฟร์ของอร่อยเพียบเลย
อืม อุ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนแต่ไปพบกับคุณแพมก่อนครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแพมยังคงแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยวันนี้จับรายชื่อเองด้วย ของที่จะแจกในวันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม ใครอยากได้กติกาง่ายๆคือส่งรายชื่อเข้ารายการเราได้เลยค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้เมื่อตะกี้เห็นไหมคะโต๊ะคือยาวมากดิฉันแทบจะไม่มีที่ยืนเลยค่ะอาหารจะอร่อยขนาดไหนจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กับภรรยาของคุณก้องปิยะเขาคือ้คุณไดแดน่าสวัสดีครับ
โอ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
เคลียร์ข่า
ะ
ะ
วให้เรานิดนึงยังไง
โอ้
ก็จะบอกว่าที่เขาลือกันเนี่ยนะคะคือเรื่องจริงค่ะ
อืม อ้าว อ้าวจริงเหรอครับเนี่ย
เปิดตัววันนี้เลยใช่ไหมคะพี่ได
ไม่เคยเห็นหรอเวลามีอีเวนต์ของพี่ก้องที่ไหน ก็จะเจอไดแดน่าที่
ครับ
อ๋
นั่น
อืม
ไม่เคยสงสัยหรอว่าเพราะอะไร
อ
เพราะอะไรจ๊ะ
เอ อ กิ๊กกันกับพี่ก้อง
อาจ้านี่คือต้องบอกก่อนนะนี่เป็นภรรยาของพี่ก้องปิยะ
แล้วคุณนะคะ
ผมเป็นสามีของพี่ก้องปิยะครับ
อุ้ยเรื่องราวมันชักจะแบบอลวน
ไม่น่าล่ะ ช่วงนี้ดูมีฐานะมากขึ้นเยอะเลยนะคะ
อ่าก็เขาเปย์แต่ผู้ชายฮะ <laughs> หยอกเล่น
เออ เปย์แต่ผู้ชายเราไม่เคยเปย์ถึงเรา
เออ ไม่ไม่ถึงแน่นอนแต่ว่าพี่ไดขางานนี้มาทั้งทีพี่ไดเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเป็นไงบ้าง
คือต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เป็นงานที่รวบรวมร้านอาหารที่อร่อยที่สุด แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ กับงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนะคะ
อืม
เริ่มแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาปิ่นเกล้าแล้วก็เซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะนะคะ
นี่
อืม
พักหนึ่งวัน
ค่ะ
ให้ย่อยแป๊บหนึ่ง
เออ
แล้วเดี๋ยวไปกินต่อ
สามถึงแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะมีงานขึ้นที่เซ็นทรัลพลาซาเวสเกต
โอ้โห
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมาตรการความปลอดภัยด้านโควิดสิบเก้าค่ะ
อืม
เพราะว่าเราดูแลอย่างรัดกุมเลย
อืม
ตามข้อกำหนดของภาครัฐนะคะทำให้คุณได้ช็อปชิมกันอย่างเพลินๆเลยนะคะ
อา
เพราะว่าเรารักษาระยะห่าง
ครับ
สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือกันทุกคน เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ช็อปชิมอิ่มหนำสำราญกันได้เต็มที่
อืม
บอกเลยนะคะว่าภายในงานของเราเนี่ยเอาใจใส่กิน
อืม
ฟินแน่นอน เพราะว่าเมนูแต่ละเมนู
เออ
รวมๆกันแล้ว ฟังให้ดีๆนะคะเตรียมรับแอคด้วยกว่า
เท่าไหร่
หนึ่งพัน เมนู
โอ๊ยเยอะมากจะกินยังไงหมดคะพี่
โอ้ย เยอะมาก
อ้าว
เออ
มาดูมาดูว่ามีอะไรบ้าง
ร้านแรกเลยอะ
เออแนะนำเราหน่อย
เริ่มที่ร้านแรกนะคะ
แนะนำหน่อย
ร้านนี้นะคะ ร้านบุษยาขนมไทยค่ะ
อ
เริ่มจา
ืม
อืม
กเมนูข้าวเกรียบปากหม้อไส้ดั้งเดิมนะคะทางร้าน
โอ๊ ย
ใช้เวลาเคี่ยวไส้ขนมเป็นเวลา สาม ชั่วโมง
อื
โอ้โห
ค่ะ ส่วนแป้งเนี่ยเป็นแป้งที่ดีมากแป้งเป็นสูตรจากคุณยายที่ถ่ายทอดมาถึงรุ่นหลานค่ะ
ม
อืม
ต่อมานะคะเป็นถั่วแปบแป้งสดนะคะ
ครับผม
ทางร้านใช้แป้งจากการนำปากหม้อเนี่ยมาทำ
ค่ะ
ครับ
สีและกลิ่นที่เห็นเนี่ยเป็นสีที่มาจากธรรมชาติล้วนๆ
อืม
อื
เลย ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ม ครับ
ทำใหม่ๆจากเตาที่หน้าร้านเลยนะคะอืม
อ
เผลอ
หน้าตาดี
ืม
เผลอแป๊บเดียวกินไปเสียแล้ว
ทั้งคนชิมแล้วก็อาหาร
เออ
ยังไม่หมดค่ะ
อืม
ยังมีสาคูไส้ดั้งเดิมนะคะทางร้านเนี่ยบอกเลยว่าเป็นมังสวิรัติทางร้าน
ครับ
แป้งเนี่ยไม่เหนียวเลยแล้วก็
โอ้
อืม
นุ่มเป็นยังไงคะทานไปแล้ว
สุดยอด
อร่อยมากค่ะ รสชาติมันคือแบบทำให้เรานึกถึงขนมไทยสมัยก่อนแบบเนี้ย
อืม
อืม
มาที่ร้านต่อไปของเราเลยดีกว่านะคะร้านต่อไปใครที่ชอบอะไรยำๆแซ่บๆพลาดไม่
มาเลยครับ นี่คืออะไร?
อืม
ได้เลย นี่คือร้านทีเด็ดยำค่ะ
โอ้
ว้าว
ทีเด็ดอยู่ที่น้ำยำนะคะซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นเลยว่าพริกนี่มาแบบเน้นๆเลยค่ะ ร้านทีเด็ดยำนะคะ
อืม
เมนูในร้านก็มีตั้งแต่แซลมอนกุ้งหอยนางรมปลาหมึก
อืม
แล้วก็ปูม้าอีกด้วย
โอ้โฮ
รู้เลยว่าสดมาก ๆ ดูสิครับ
นอกจากสดแล้วแซ่บด้วยสิ ดูสีพริ่กสิ
ใช
แค่เห็นสีก็ซีดแล้วนะค
คะ อื
ครับ
ะ
ม
อื้อฮือ
น่าทาน
น่า
ใครที่
มาก
ทาน
บอกว่าทานนี้แล้วไม่จุใจอยากจะพกอะไรกลับไปที่บ้าน
ค่ะ
อืม ทำยังไง?
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลย
อืม
หุงข้าวร้อนๆก็สามารถทานกับน้ำพริกได้
นี่
ที่ร้านต่อไปของเราครัวตุ๊กตาค่ะ
อ
ครับ
มาดูกันเลยนะคะว่าเมนูต่างๆของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายกว่า
า
สิบแปด ชนิดนะคะ คัดสรรเครื่องเทศมาอย่างดี คงอัตลักษณ์ความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ
โอ้โฮ
นรกกุ้ง
อืม
น้ำพริกน้ำย้อย
โอ้โฮ
นรกปลาย่างนรกแมงดาปลาสลิดขี้เมา
โอ๊ย อืม
น้ำพริกแมงดา กุ้งเสียบสามรส พริกขิงดุกปูปลาร้าสับ
อืม
โอ้โฮ
เผาไข่เค็ม ไตปลาแห้ง น้ำพริกกากหมู น้ำพริกขิงกากหมู น้ำพริกกุ้งกรอบ
ครับ
ปลาร้าสมุนไพร ตาแดง รวมถึงน้ำพริกขิงหมูย่างนั่นเองค่ะ
โอ้เยอะมาก
สิบแปด เมนูนี้
โอ
ใช่
้
ติดใจแค่เมนูนรก ทำไมต้องหันมาทางผมด้วยครับ คือไง?
นรกกุ้ง คือต้องบอกเลยนะคะว่าจากที่คุณเคยคิดว่ามันเผ็ด
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยเผ็ดยิ่งกว่านรกทุกขุมที่คุณเคยเจ
โอ้โ
โอ้โฮ
อมา
อ้าวน้ำพริกมันต้อง
ฮ
มาที่
เผ็ดเนาะ
ร้านต่อไปของเราเลยดีกว่านะคะ
เออ
ค่ะ
ครับ
ขนมจีนน้ำยาปูบายแตะค่ะ เมนูหลักของเรานะคะ คือขนมจีนน้ำยาปูสูตรภูเก็ต สูตรภาคใต้แท้ๆอร่อยเข้มข้นถึงเครื่องแกงพริกแกงของทางร้านเนี่ยทำเองสดๆใหม่ๆ
อืม ครับ
ทางร้านใช้กะทิคั้นสดนะคะ
โอ
เนื้อ๊ปูแกะสดส่งตรงจากแพค่ะ
ยดี
ทางร้านรับประกันได้ถึงความสดและความอร่อย เมนูอื่นๆก็มีนะคะ น้ำพริกไข่ปูรับประกันสูตรเด็ดจากทางร้านค่ะ
อืม
อืม
ใส่ไข่ปูจุกๆ ใส่แบบไม่ยั้งเลย สูตรทางร้านเนี่ยเพิ่มความนัวด้วยการโขลกไข่เค็มนะคะ
อืม
เลือกเฉพาะไข่แดงลงไป ปรุงรสนะคะด้วยพริกแล้วก็น้ำมะนาวคั้นสด
อ๋อ
พริกขี้หนูสวนแท้ๆ
อืม
เพิ่มความหอมอร่อยลงตัวมากๆ เนื้อปูค่ะ เนื้อปูหลนทางร้านก็ใช้กันเชียงหลน เครื่องหลนมาแบบแน่น
อืม
อืม
ๆ คือบอกเลยว่าไม่มีห่วงค่ะเนื้อปูหลนเนี่ยมีรสชาติเข้มข้นหอมกะทิคั้นสด
โอ้โฮ
รสชาติกลมกล่อมทานคู่กับผักเคียงเนี่ยอร่อยสุดๆเลยค่ะ
โอ้โฮ
เฮ้ยนี่พูดมาน้ำลายผมไหลหมดแล้วนะครับเนี่ย
โอ
ข่าวไปแล้วนะคะ
้
มาที่หวานต่อเลยแล้ว
ค่
โอ้มา
กันนะคะ
ะของหวานบ้าง
เลย
โรตีบางอิมรอนค่ะ โรตีสายไหมบางอิมรอนนะคะ สินค้าโอท็อปจากอยุธยา แป้งเนี่ยหอมนุ่มแป้งสีเขียวเนี่ยกลิ่นใบเตยนะคะ
อื ม
โรยงานิดๆแป้งสีขาวรสชาติแบบดั้งเดิมค่ะอ่ะไหนลองชิมให้ดูสิคะว่า
ค่ะ
ขอลองหน่อย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
นะครับ
นี่จะเห็นเลยนะคะว่าแป้งเนี่ยมีความนุ่มเห็นไหม
อืม
นุ่มบางแล้วมันไม่หนาจนเกินไปด้วย
อ
บางคนบอก
ใช่
า
ว่าอุ๊ยตายแล้ว กินโรตีสายไหมแล้วติดคอ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปไม่มีการติดคอค่ะ
ยังไง
เพราะว่าเรามีน้ำส้มให้ด้วยนะคะ
อุ๊
อืม
น้ำส้มอันนี้เนี่ยเป็นน้ำส้มคั้นสดๆเลย
ย
เป็นส้มสายน้ำผึ้งจากจังหวัดสุโขทัย รสชาติเข้มข้น อมเปรี้ยว ทานแล้วจะรู้สึกสดชื่น
ต้องอยากสดชื่นต้องชิมสักนิดหนึ่ง
ไหนขอ
ถูกต้อง
ค่ะ
ดูหน้าสดชื่นที่สุดในชีวิตหน่อยสิคะหนึ่งสองสาม
อืม อื้อฮื
กล้องแคบเข้ามานะคะ
โอ้โฮตาย
อ
อ่า
แล้ว
อ้าวสดชื
ตายแล้ว
่น
ดีมาก
นะฮะ
เห็นไหมคะ
คือติดคอผมแล้วครับ คือไม่ใช่อะไรนะครับเรากินของหวานเราต้องกิน
<laughs> เดี๋ยว คนนี้กินโรตี คนนี้กิน
วันนี้น้ำส้มค่ะ
เออ นะครับ อาแต่สุดยอด
โอ้สดชื่นชื่นใจ
อุ๊ยผมอันนี้ความประทับใจอะ ชอบ ความหวานเขาไม่ได้หวานแบบหวานโดดนะ
อืม
แล้วพอกินกับแป้งนุ่ม ๆ อะ มันเข้ากันมากเลย
และที่
อืม
โรตีสายไหมอะดีมาก
สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม เดินไปกินไป เดินชิมอันนี้เสร็จอันนี้อันนี้อันนั้นต่อ
อ
อืม
พอเหนื่อยปุ๊บพักแป๊บหนึ่งเสร็จเดินไปร้านอื่นๆต่อ
า ค่ะ โอ๊ย
โอ้โ
ได้
ได้ แต่ว่าแน่นอนค่ะว่า
ฮ
ของอร่อยยังไม่หมดเท่านี้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทานของอร่อยกันต่อค่ะ
ครับผม
แซ่บพลาซ่า
กลับมาต่อความอร่อยกันเลยดีกว่าค่ะพี่ได่ มีร้านไหนแนะนำอีกบ้างคะ
ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะมาที่
อืม
อือฮึ
ร้านต่อไปของเราเลยดีกว่านะคะ หมูกระด้งเบคอนทอดน้ำปลาค่ะ
โอ้โฮ
ร้านนี้เน้นในเรื่องของความสะอาดของน้ำปลา
โอ้โฮยังไง
อ
แล้วก็เนื้อหมูเนี่ยื
ครับ
ม
คัดแต่ของดีมีคุณภาพ ใช้หมูอนามัยต้องบอกเลยนะคะว่าปลอดสารพิษ น้ำมันทอดครั้งเดียวค่ะ
อา
ไม่มีการใช้ซ้ำนะคะ น้ำมันเก่าน้ำมันดำเราไม่ใช้เด็ดขาด เพราะฉะนั้น
ครับ
เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจในคุณภาพได้ เบคอนสดทอดน้ำปลาเมนูนี้ ใช้ส่วนที่จะมาทำเบคอนเนี่ยหั่นเป็นชิ้นขนาดใหญ่เต็มปากเต็มคำไม่ใช่เล็กๆบางๆแบบทั่วๆไปนะคะ
อืม โอ้
จากนั้นนำมาหมักน้ำปลาแท้สุดพิเศษของทางร้านทอดจนสุกเป็นสีเหลืองทองอร่าม หอมกรอบอร่อยแบบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยเป็นยังไงคะ
อืม
พูดได้คำเดียวครับ ถ้ามีข้าวเหนียวร้อน ๆ กินด้วยกันเนี่ย ผมบอกแล้วอร่อยมาก
อ๋อ
ฟินสุดๆค่ะ
นี่คือผมรู้สึกกัดไปปุ๊บเนี่ย ความฉ่ำของน้ำทุกอย่างนะ มันเต็มปาก ทั่วปากไปมากเลยอะ
อืม
นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีมีเมนูอื่นๆอีกนะคะ สามารถที่จะดูกันได้เลย เพราะว่าไปที่นั่นเนี่ยนะคะ คือบางคนบอกว่าจะมีแค่หมูทอดอย่างเดียวหรือเปล่า
เปล่
อืม
ไม่ใช่เลยจริงๆแล้วเนี่ยมีเมนูอื่นๆอีกด้วยนะคะ
า อ๋
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็น
อ
หมูทอดเชียงไฮ้
อืม
โอ้โหอันนี้มีแต่คนชอบมากเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มี
ครับ
หมูแดดเดียวที่เนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็ไม่แห้งด้วย
โอ้อันนี้ อาเรื่องของหมูต้องยกให้ร้านนี้เลย
อ๋อ ครับผม
อ่ะคราวนี้เรื่องของหมูผ่านไปแล้ว
อืม
คราวนี้มาถึงอีกร้านหนึ่งบ้างดีกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ
เรื่องของปลา
อุ๊ย
ปลาแซลมอนเนี่ยเป็นปลาที่ดีมากๆเลยนะคะอร่อยมากแต่ว่าหลายคนบอกว่ากลัวเพราะว่าราคาแพง
ถูก อา
อ้อ
ไม่แพงเลยค่ะ
ครับ
ร้านนี้นะคะ เนยจังแซลมอนนะคะ ซาชิมิดงบุริแซลมอนสด แซลมอน burn ซูชิจัดเซ็ตจัดเต็มใช้ข้าวญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมนู signature ของที่นี่นะคะ ก็คือข้าวคลุกซอสปลาแห้งแซลมอนสด ไข่ม้วนทรงเครื่องที่ ไม่ได้ใส่ข้าวเลย
อืม
อืม
เมนูเด็ดนะคะอยู่ที่แซลมอนดอง กุ้งดอง แล้วก็ยังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดให้อีกด้วยค่
โอ้เนี่ยข
โอ้โฮ
ะ
อชิมแซลมอนเขาเขานิดนึงว่าสดไหม
ดีค่ะ
นี่คือ
แซลมอนนะคะ ไหนดูซิอืมเป็นยังไงบ้างคะ
อื้อหือ
เป็นยังไง อุ๊ย ๆโอ้โฮ
ใช่ไหม คือตัวปลาแซลมอนนะคะ ก็จะแบบ คือด้วยความที่ว่าเราคัดคุณภาพอย่างดีใช่ไหม
ครับ
พอใส่น้ำจิ้มเข้าไปอีกอ่ะ
แซ่บมาก
มันจะแซ่บมาก
ใช่น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก
โอ้โทษนะคะโทษนะคะน้ำลายไหลออกมาแล้วค่ะ
อุ้ยขอขอประทานโทษค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ของเขาครับ ของผมนี่แหละครับ
อ๋อเหรอคะไหลเกินเลยไปถึงตรงนั้น
ตอนนี้ครับจะไหลแล้ว
แซ่บมาก
เลย
เออ
ค่ะคุณผู้ชมอร่อยแล้วแซลมอนคือแบบว่าชิ้นให้เต็มๆนะไม่มี
โอ้โฮน่าทาน
ใช่
มาหั่นบางๆอย่างไม่มี
เต็มคำมาถึงปุ๊บคือไม่ใช่แบบแล่บางๆอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
กุ๊กกูหลอกกันไม่มี อันนี้เรามาแบบเต็มๆของจริงนะคะ
ครับผม
เอาค่ะ มาที่ร้านต่อไปของเราบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ร้านต่อไปเจ้าสัวค่ะ
อืมอันนี้
นี
ร้านนี้
เลย
่
นะคะ เริ่มจากเป็นร้านขายหมูในตลาดเก่าเยาวราชนะคะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยนะคะก็กลายมาเป็นร้านเจ้าสัวค่ะ ถือว่าเป็นต้นตำรับอาหารไทยจีนที่ปรุงรสอย่างละเมียดละไมนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์อย่างมาก
อืม
คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัย ความสำเร็จอันยาวนานตั้งแต่ตั้งแต่บรรพบุรุษ
อืม
อืม
จนถึงปัจจุบันเลยนะคะ
ครับ
นี่เมื่อก่อนเขาขายหมูไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าหมูที่ดีส่วนไหนถึงจะอร่อยนะคะ
ส่วนไหนใช่ไหมคะอืม
ครับผม
เมนูเด็ดค่ะ หมูสะเต๊ะพรีเมียมใช้เนื้อหมูสันนอก
โอ้ ย
หมักด้วยเครื่องเทศสูตรเฉพาะเนื้อนุ่ม ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ไร้เอ็น
อืม
ไร้มัน พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดคัดสรรถั่วงามาคั่วเองเอ่อแล้วก็จะบอกว่าเป็นสูตรโบราณใช้น้ำบ๊วยแทนน้ำส้มสายชูนะคะ
อา
แล้วก็มีทอดมันปลากายปลาหมึกกุ้งสด เนื้อปลากายแท้ด้วยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยทำไมผมฟังแค่เสียงผมยังรู้เลยว่าอร่อย
โอ้โฮ อืม
อร่อยแน่นอน
พี่ไดเป็นคนละเมียดละไม้ในการพูดแล้วแบบ โอ้โฮ อาหารดูน่าทานมากๆ
ฟังแล้วอยากกินน่ะ
เออ
คือพูดไปก็กลืนน้ำลายไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ
<chuckles> เอออายังมีอีกใช่ไหมคะพี่ได
ครับผม เออ
นี่มีทอดมันด้วยนี่
ขา ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ดูน่าทานมากเลยนะคะ
เหมือน
ครับ
นี่
จ้อ
ผม
ขนมใช
อะไรอย่างงั้นไหมคะ
่เยอะแยะ
อ
โอ้โฮ
มากมายืนะคะก็ไปดูกันได้ร้านนี้คือแบบสุดๆเลย
มอะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้มาแล้วมีแค่เศษเศษ
ชิ้นใหญ
ชิ้นใหญ่ๆยักษ์ๆเลยนะคะ
่ๆอืม
อืม
อ่ามาค่ะและต่อไปนะคะ
นี่
กุ้ยช่ายราชวัตรค่ะ นี่คือกุ้ยช่ายสูตรโบราณที่มีเอกลักษณ์ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ตั้งแต่รุ่นแม่เลยแป้งของร้านนี้มีความบาง นุ่มเหนียวหนึบไส้ก็มาแบบจัดเต็มเรียกว่าแน่นทะลักเลยนะคะ
อืม โอ้โฮ
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีไส้อะไรบ้าง
อืม
อืม
นี่นะคะ ไส้เผือก ไส้มันแก้วนะคะ แล้วก็ไส้หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้นะ
นี่ไส้
อืม
ครับ
เห็ดสามชนิดนะคะแล้วมีไส้อะไรอีกไหนดูซิ
อืม ไส้หลัก ๆ เลยกุ้ยช่ายนะครับ
แล้วมีไส้กุ้ยช่ายด้วย
มีมันม่วง
อืม
หือ
ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะไฟเบอร์สู้งนะคะ
โอ
พร้อมคุณประโยชน์มากมาย เรียกได้ว่าอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย
โอ
อืม
นะคะ
้
นอกเหนือจากนี้ยังมีกุ้ยช่ายโบราณด้วยเห็นไหม
โอ้อันนั้นหาทานยากนะคะพี่
อันนี้นะ สำหรับคนซื้อไปไหว้ก็ได้
ใช่
ได
เหมือนกัน
มีทอกล้วยที่มีไส้กุ้ยช่ายด้วย
อืม
ไส้เผือก ไส้ข้าวเหนียว
ครับผม
โอ้โฮ
โอ้โห อันนี้สุดๆ
จริง ๆ ร้านนี้เคยมาออกรายการแซ่บพาซ่าส์แล้วด้วย
ใช่เพราะว่าเจ้านี้เขาอร่อยจริง
ใช่
ไม่ต้องดูอะไรมากเนี่ย แค่กล้องซูมเข้ามาเห็นไหมคะ แป้งเนี่ยมันใสเห็นไส้เลยอะค่ะ
ใช่ไส้มันทะลักออกมาเลยอ่ะ
อืม
คือเราเป็นคนที่เป็นคนโปร่งใส
อู้
ไม่มีอะไรปิดบังประชาชน
เออ อันนี้ <chuckles>
ไส้เราก็เลยให้เห็นแบบเต็มๆเรื่องกุ้ยช่าย
อันนี้คือเรื่องกุ้ยช่าย อา โอเคนะครับผม
<laughs> มาต่อเลยนะคะแน่นอนค่ะ
อา
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าขายดีสุดๆ ขายดีตลอดกาลเลย ขนมปังบ้านปังปอนนะคะ ดูให้ดีนะคะ มีทั้งขนมปังบ้านปังปอน ขนมปังกระเทียม ขนมปังเนย ขนมปังพริกเผา ขนมปังช็อกโกแลต ขนมปังกระเทียมตัวเด็ดสูตรนี้นะคะ ใช้กระเทียมสดปั่นบดละเอียดแล้วปรุงรสค่ะรสชาติ
อื ม
โอ้โฮ
อร่อย ที่สำคัญราคาดีมากๆ แบบถุงนะคะ ถุงละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ถุงใหญ่ๆนั่นน่ะเห
ถุง
เดี๋ยวนะอย่างงี้เห
รอคะพี่
ใหญ่ๆค่ะ
รอหนึ่งร้อยบาท
โอ้
ใช่
เยอะมากนะ
และมีข้าวตังนะ ถุงละ สามสิบ บาท แต่ สี่ห่อไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ สี่ห่อร้อย
อ๋อมีโปรดีไปอีก
โอ้ ให้โปรด้วยนะ
โอ
ใช่
ครับ
้
โอ้ย
โอ้โฮ นี่ของกินนี่คือ หนึ่งพัน กว่าเมนูที่งาน
ใช่
ไปยังไงได้บ้างครับพี่ไดครับ
ขึ้นรถนะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะ <laughs> ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญนะคะ มีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะคะ จากนั้นพัก หนึ่ง วัน สามถึงแปด พฤศจิกายนที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตค่ะ
อืม
อืม
งานนี้ใครที่บอกว่าชอบแนวแบบว่าเดินช็อปชิม
เดินช็อป
ค่ะ
สามารถทำได้ แต่ใครที่บอกว่าไม่ฉัน social distancing
โอ
เออ ยัง
อยา
้
ไง
กจะสั่งอาหารเพียงปลายนิ้วสัมผัสสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่เข้าไปที่ Central Kitchen ผ่าน ไลน์ แอดของ Central นะคะ ในแต่ละสาขาเลือกได้เลยว่าจะเอาเมนูอะไรบ้างคิดค่าส่งตามระยะทางจริงค่ะ
ค่ะ โอ้ อ่าแล้วเรื่องความปลอดภัยในงานหน่อยค่ะพี่ได
งั้นนะ อืม
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างชัดเจนเลยนะคะมีการตรวจ
ครับ
เอ ที เค ทุกคน ล้างมือเว้นระยะห่าง
อืม
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะมั่นใจได้เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย แต่ที่ต้องมั่นใจได้มากที่สุดเลยคือ เรื่องของความอร่อยและความคุ้มค่ะ
โอ้ย
นี
นี่
ปก่ติเราต้องเดินทางไปกี่ที่ กว่าจะได้เจอ
เนาะ
ใช
อาหารเยอะ
ใช่
่
ขนาดนี้ แต่เนี่ยกว่า หนึ่งพัน เมนู
ค่ะ
ไปกันได้เลยนะคะ ขับรถจอดปุ๊บ อร่อยกันได้เต็มที่
นี่
ไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด
อืม
ครับ
ตอนนี้บางคนบอกว่าต้องไปต่างจังหวัดไม่ต้องไปเลย
ไม่ต้องแล้ว
ไปที่นี่นะคะเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าและเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะคะ
มาที่เซ็นทรัล
ไปได้เลยทุกเมนูต่างๆเหล่านี้รอคุณอยู่
ที่
โอ
ค่ะ
เดียวจบเลยนะครับ วันนี้นะฮะขอบคุณภรรยาคุณพี่ก้อง
้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากๆนะครับ
มากค่ะขอบคุณคุณสามีพี่ก้อง
มากค่ะพี่ไดขอบคุณ
เออครับผม
ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะยังไงไปกันได้ ผมบอกเลยว่าของดีของอร่อยมีรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ตอนนี้แพมพร้อมแจกแล้วค่ะ
มาค่ะ มาเลยทางด้านนี้นะคะ เวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้ว เพราะเราต้องแจกของรางวัลนั่นเองค่ะ โอ้โห รายชื่อคือ
รายชื่อแน่นไหม
แน่นจนแบบว่า ลำบากมากเลยนะเนี่ย
แน่นมากเลยเนาะรายชื่อเยอะมาก
อ่ะ สักนิดนึง อ่ะวันนี้ใครเป็นผู้โชคดีบอกเลยว่าเป็นผู้โชคดีจริงๆนะ
เพราะว่าในกี่รายชื่อเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ดู จริง มาค่ะ แตงแจงแจงนี่เลยค่ะรายชื่อในวันนี
วันนี้คือคุ้ณ เมธาพรธีระธรรมธาดาค่ะ
อาโทรไปเลยค่ะพี่น้ำฝนกติกาง่ายๆเนาะบอกแบบบอกบ่อยมากเลยคือแค่ส่งรายชื่อเข้ามาสแกน
ได้เลยค่ะ
คิว อาร์โค้ดที่ขึ้นมาข้างบนนี้นะคะก็รับรางวัลไปเลยแล้วเราไม่ถามอะไรด้วยนะ
ใช
เราแจกกัน่แบบง่ายๆเลย
เราอยากแจก
เราอยากแจกโดยเฉพาะเนี่ยอาทิตย์หน้า
นะ
เราแจกแบบว่าทั้งรายการเลยค่ะเพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสส่งรายชื่อมาได้เลยอ่า
อ่าส่วนละครค่ะ คุณผู้ชมห้ามลืมดูนะคะ พฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนตอนจบแล้ว
โอ้โหตอนจบแล้วเนาะ
ห้ามพลาดเลยจริงๆ สนุกมาตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงต้องดูเลย
อ่ามารับสายไหม
เดี๋ยวรอนิดนึงพี่เมธาพรค่ะ ต้องรับสายก่อนนะคะ เราอยากแจกมากแต่ต้องรับสายด้วยอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้โชคดีแต่ว่ายังไม่สุด <laughs> ถ้ายังไม่รับสายนะเอาดีๆถ้ามีเวลาก็จะจะจับใหม่แล้วนะ
โอ้พี่เขาอาจจะไม่ว่างขออีกหนึ่งชื่อ
จริงเหรอ
ขออีกหนึ่งชื่อค่ะ
เสียดายแทนอ่ะจริงๆโอ้โหเนี่ยเขาเรียกว่าโชคดีแต่ยังไม่สุดจริงๆอ่ะขอให้เป็นท่านนี้ก็แล้วกันนะคะ
ดูสิ ค่ะ คุณสถาพรระวีรุ่งพิสิทธิ์ค่ะ
ค่ะอ่ะขอเถอะทำไมพอเป็นแพมจับรายชื่อแล้วไม่รับสายทีป๊อปปี้จับคือรับสายทุกคนเลย
<laughs> รับเถอะค่ะ เดี๋ยวแพมน้อยใจแล้วนะ คุณผู้ชม
อ่ะมั่นใจ
มั่นใจไหม
มั่นใจมั่นใจครั้งนี้
พี่สถาพร
น่าจะรับสาย
รับไหม
เอาไปเถอะค่ะเพราะว่าหม้อทอดไร้น้ำมันของเราดีมาก
ใช่ บอกเลยว่าเราใช้แล้วคือติดใจ
ติดใจ
ใครได้ใช้ต้องติดใจทุกคนแน่นอนค่ะอืมแล้วก็อย่าลืม
อืม
โอ้
รับสายแล้ว สวัสดีค่ะ พี่สถาพรโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
อ๋อเขาเอาพูดกันอยู่ครับ
ค่ะ พี่สถาพรอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพครับตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพครับ
อยู่
ค่ะ
อ๋อ อยู่กรุงเทพ วันนี้จะโทรมาบอกว่า พี่สถาพรเป็นผู้โชคดีได้รับไปเลยค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
วู้ฮู
ม
้ยินดีด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณขอบคุณมากครับ
เอาไปให้ใคร
อ๋อ
รอรอ
ใช้คะพี่
อ๋อพอดีใจที่บ้านรอรอนานมากเลยครับ
อ่า
รอนาน
รอนานแต่ว่าในที่สุดเราก็โทรมาจนได้
ส่งมากี่รอบแล้วคะเนี่ย
อ๋อขอบคุณมากครับ
ส่งมากี่รอบแล้วคะคุณพี่ขา
ครับ ก็ส่งมาน่าจะประมาณสามมากกว่าสามครั้งได้แล้วครับ
โอ้
หลายครั้งแล้วใช่ไหมคะพี่
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
อ่ะวันนี้ได้รับไปแล้ว
รอบนี้เป็นแพมจับรายชื่อด้วยแหละโชคดีมากเลยค่ะคุณสถาพรอ่ะโชคดี
<laughs>
อ๋อครับครับ
มากยินดีด้วยนะคะเออ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ครับ
ดีใจ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว
โอ้โห
วันนี้เวลาเราหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บพลาซ่า